เปิดตัวทนายนำทัพช่วยแม่น้องชมพู่สู้คดีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน หกสี่ โรงแรมมุกดาวิว ถนนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมด้วยนายอนามัยวงศ์ศรีชา และนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา พ่อแม่น้องชมพู่ ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวทีมทนายทำคดีน้องชมพู่ ทำในนามชมรมช่วยเหลือมีทนายความทั้งหมด สี่ คน สอง คนแรกทำคดีน้องชมพู่ อีก สอง คนทำเรื่องปกป้องสิทธิพ่อแม่น้องชมพู่ในคดีที่มีการละเมิดทั้งทางแพ่งและอาญา โดยวันนี้จะเปิดตัวแค่คนเดียว คือนายวินัยชุมสวัสดิ์ ส่วนอีก สาม คนยังไม่เปิดตัว เพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องพูด โดยนายวินัยกล่าวว่าขอชี้แจงเรื่องอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยแม่น้องชมพู่ ความจริงอัศวินหรือฮีโร่ที่แท้จริงคือพนักงานสอบสวน นิติเวช นิติวิทยาศาสตร์ หรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆ รวมทั้งศาลยุติธรรม ที่จะช่วยพ่อแม่น้องชมพู่ พวกตนเป็นแค่ตัวเสริม ส่วนกรณีที่ว่าคดีนี้เหมือนเป็นศึกทนายนั้น เป็นวาทกรรม เรื่องจริงคือความสูญเสียของพ่อแม่ส่วนใครจะเป็นผู้ต้องหาถูกศาลพิพากษาลงโทษหรือไม่นั้น พยานหลักฐานจะนำพาไป ไม่มีศึกทนายแต่อย่างใด เรื่องสถิติคดีก็ต้องไปดูว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มองว่าการทำคดีช่วยเหลือแม่น้องชมพู่สำคัญกว่าการมาโต้แย้ง ด้านนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าดีใจโล่งเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอก มีคนมาช่วยแบ่งเบาความหนักใจ ความทุกข์ ขอบคุณทนายที่มาช่วยในวันนี้ ทุกอย่างที่ตำรวจทำงานแม่ไม่กังวล ขณะที่นายอัจฉริยะกล่าวว่าเชื่อมั่นทีมงานสืบสวนสอบสวนของตำรวจ อัยการ ศาล ขอบคุณนายศิระในฐานะกรรมาธิการที่จะมาพบ แต่ไม่อนุญาตให้มาพบเนื่องจากเป็นมติของคณะกรรมการชมรม ไม่อยากให้เป็นประเด็นทางการเมือง พวกตนเอาอยู่ เชื่อว่าทีมงานผบตรสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้แน่นอน อัยการจังหวัดมุกดาหารก็มีฝีมือทั้งนี้ไม่ได้อยากฝากอะไรไปถึงนายอีกฝ่าย เพราะที่เปิดตัววันนี้ เพราะทุกวันนี้สังคมผิดเพี้ยน พ่อแม่กลายเป็นถูกกล่าวหาว่าฆ่าลูกตัวเอง ขณะที่ผู้ต้องหากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ ถ้าไม่แน่ใจไม่มาทำคดีนี้แน่นอน พวกตนทำงานมืออาชีพ อยู่ในพื้นที่มาเกินเจ็ดเดือน รู้ว่าอะไรคืออะไร มั่นใจว่าอัยการมุกดาหารจะให้ความเป็นธรรมกับผู้สูญเสียคดีนี้คาดว่าจะต้องสู้ถึงสามศาลก็ไม่หวั่น นายอัจฉริยะกล่าว จากนั้นนายอนามัยกับนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาพ่อแม่น้องชมพู่ได้มอบดอกไม้ให้นายอัจฉริยะและนายวินัยก่อนที่ชาวบ้านจะร่วมเข้ามามอบดอกไม้ด้วยเช่นกัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ